สมองสดใสสัมผัสเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สนุกสุขคิด พาจิตสร้างสรรค์ทำให้ดีได้ทุกวัน
ช่วยเหลือน้องได้บ้างอยู่บ้านไหนช่วยเหลือน้องได้ไหม
แต่หนูหนู
หนูทำอะไรคะ
หนูช่วยเหลือน้องด้วย
คุณแม่กับน้องๆคุยอะไรกันอยู่นะ
ใช่หนูช่วยเหลือน้อง
ชอบแย่ทุกทุกที
แล้ว
อุ๊ย มีน้องเล็กด้วย
รักไหมคะ รักน้อง
คุณแม่คะน้องไม่ต้องกินนมแม่แล้วหรอ
น้องยังต้องดื่มนมแม่อยู่แต่น้องก็ทานอาหารอื่นได้แล้วค่ะลูก
น้องต้องกินผักจะได้แข็งแรงแล้วก็ฉลาดด้วย
ใช่จ้ะน้องต้องทานผักแล้วก็ต้องต้มผักให้นุ่มๆด้วยค่ะ
น้องกินไข่ได้ไหมคะ
ได้จ้ะเดี๋ยววันนี้เรามาทำไข่ตุ๋นผักรวมกันค่ะ
เย้
คุณแม่ชวนลูกๆเข้าครัวทำกับข้าวให้น้อง ต้องมีเมนูเด็ดแน่เลย
คุณแม่คะไข่ตุ๋นมีอะไรมั่งคะ
หนูหยิบไข่ขึ้นมาดูสิคะ
หนึ่งฟอง
สองฟอง
นี่อะไรคะ
ฟักทองค่ะ
ฟักทองค่ะ
ใช่จ้ะ
ทำไมต้องใช้ฟักทองล่ะคะคุณแม่
ฟักทองมีเนื้อสีทองมีประโยชน์ด้วยค่ะ
แล้วนี่อะไรครับ
แครอทค่ะแครอทมีสีส้มมีวิตามินเอและจะทำให้ตาน้องแจ่มใสด้วยนะคะ อันนี้อะไรคะ
ตำลึงค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะสีเขียวมีใบเป็นหยักๆด้วยนะสังเกตไหม็คะแล้วอันนี้ล่ะ
เห น
จับดูสิคะจับดูสิลูกจับดูสิลูก
นวด
เห็นไหมหนวดมันยืดหยุ่นได้ลองดึงดูสิมันยาวออกไหมเนี่ยอย่างเนี้ยเวลาเราจะทานเนี่ยเราไม่ใส่ไปในในตุ๋นของเรานะเพราะว่าหนวดจะติดคอน้อง
แล้วยังมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกไหมจ๊ะ
น้ำต้มสุกค่ะเดี๋ยวเรามาปอกฟักทองหั่นฟักทองเป็นสี่เหลี่ยมอะไรนะ
ลูกเต๋า
ลูกหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ
โอเคครับ
การใช้ของมีคมควรอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะจ๊ะ
ทำไมต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆด้วยล่ะคะ
หั่นชิ้นเล็กๆเนี่ยน้องจะได้ทานง่ายสุกง่ายแล้วก็นุ่มๆด้วยค่ะต่อไปเรามาเตรียมตำลึงกันนะคะเดี๋ยวลูกๆช่วยคุณแม่เด็ดใบให้นะคะเพราะว่าตำลึงเนี่ยเราต้องมาหั่นฝอยๆจะได้ไม่ติดคอน้องๆเดี๋ยวคุณแม่จะหั่นตำลึงนะคะอันเนี้ยคุณแม่ต้องทำเองนะเด็กๆลูกๆหั่นไม่ได้เดี๋ยวจะโดนมือเข้ายังเหลือแครอทนะเรามาหั่นเป็นลูกเต๋ากันลูกๆ ต่อไปเรามาตอกไข่กันค่ะ
น้องแอนเก่งจังเลย
เรามาเอาเครื่องปรุงใส่ในไข่กันนะคะอ่าเริ่มจากฟักทอง น้องแอนใส่สามช้อนค่ะ หนึ
หนึ่่ง
งพร้อมพร้อมสอง
สอง สาม
น้องจ๋าน้องจ๋าน้องจ๋า
ต่อไปแครอทสามช้อนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาหยิบตำลึงใส่ให้หมดเลยนะคะ
อย่าร้องนะพี่จะทำไข่ตุ๋นให้กิน
อย่างนี้ต้องตีไข่ใช่ไหมคะ
ในผัก มีวิตามิน
ใช่ค่ะลุยได้เลยค่ะ
ใส่ทั้งฟักทองแครอทใบตำลึง
เป็นฟองแล้วค่ะ
ฉลาดได้ด้วยการเลี้ยงน้อง
ว่าได้ที่แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะเติมน้ำลงไปนิดหนึ่งเพื่อให้ไข่มันนุ่ม
เรามาลองช่วยคุณแม่ทำกัน
แล้วเราก็เอาไปนึ่งกันได้แล้วค่ะ
ได้ความรู้สนุกสนาน
เราเอาไปนึ่งในลังถึงสิบห้านาทีก็สุกค่ะ
น้องนับวันเติบโต
ต้องระวังนะร้อนนะคะลูกช่วยกันปิดช่วยกันต้องปิดแน่นๆนะ
อย่างแข็งแรง
มาทำความสะอาดกันดีกว่า ดูไงแล้วสุกแล้วคะ
เราหาอะไรมาจิ้มดูว่ามันสุกไหมถ้าเรายกขึ้นมาไม่มีไข่ติดอยู่แสดงว่ามันสุกแล้วค่ะลูก
สุกแล้ว สุกจริงๆด้วย หอมหอม
งั้นเราไปป้อนน้องกัน
เย้ หนูขอชิมได้ไหมคะ
ได้จ้า
อ้ำอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจังค่ะ อร่อยจังเลย
ถ้าน้องพูดได้ต้องบอกว่าอร่อยแน่ๆเลย เด็กเล็กต้องการคนดูแลที่เข้าใจพัฒนาการและการเรียนรู้เด็กโตก็ดูแลน้องได้ฝึกช่วยคุณแม่มีส่วนร่วมหยิบจับการให้เด็กช่วยทำให้สมองฝึกทำดีทำให้คิดดีมีความสุขขณะลงมือทำด้วยนะ เด็กเลี้ยงน้องเล็กก็ฉลาดได้ง่ายนิดเดียว
PorPlaตากลม